ยินดีต้อนรับสู่ยุคของราศีกุมภ์ ยุคทองแห่งแสง ได้เริ่มขึ้นอย่างเป็นทางการ ความมืดทั้งหมดจะถูกลบออก ความกังวลทางการเงินทั้งหมดจะหายไป ความเจ็บป่วยทั้งหมดกลายเป็นบทเรียนประวัติศาสตร์ของอดีตอันไกลโพ้น นี่คือจุดสิ้นสุดของเวลาเชิงเส้น มันคือการล่มสลายของเวลาทั้งหมด คุณอาจทิ้งนาฬิกาของคุณ ถึงเวลาแล้ว ตอนนี้ความถี่มิติที่ 5 ถูกยึดไว้อย่างสมบูรณ์บนโลก ผู้ที่พร้อมจะเปลี่ยนไปสู่จิตสำนึกมิติที่ 5 เป็นคลื่นลูกแรก คลื่นลูกที่ 2 และ 3 จะตามมาในไม่ช้า การเลื่อนระดับขึ้นสู่สวรรค์ไม่ใช่ปรัชญาเพิ่มเติม มันคือความจริงของโลกใหม่ ระบบแมทริกซ์ของเก่ายังคงมีอยู่สำหรับผู้ที่ยึดติดกับมัน แต่ผู้ที่ทำงานและเป็นเงาภายใน และผ่านคืนที่มืดมิดของจิตวิญญาณ คือคนที่อาศัยอยู่ในความเป็นจริงมิติที่ 5 นับจากนี้เป็นต้นไป หลังจากการวิจัยอย่างเข้มข้น 29 ปี ดร.ฮอว์กินส์ได้ผลลัพธ์ที่น่าประทับใจดังต่อไปนี้ บุคคลใดก็ตามที่มีสติสัมปชัญญะในระดับที่สูงขึ้น และสั่นสะเทือนด้วยความถี่ของการมองโลกในแง่ดี ที่ปราศจากการตัดสิน จะทำให้พลังงานเชิงลบของ 90,000 คนในระดับที่ต่ำกว่าสั่นสะเทือน ทุกคนที่มีสติสัมปชัญญะที่สูงขึ้น และสั่นสะเทือนด้วยความถี่ของความรักที่บริสุทธิ์ ความซาบซึ้ง และความเคารพต่อสิ่งมีชีวิตทั้งหมด ถ่ายทอดพลังงานเชิงลบจากผู้คน 750,000 คนที่ในระดับล่างสั่นสะเทือน บุคคลใดก็ตามที่มีสติสัมปชัญญะในระดับที่สูงขึ้น และสั่นสะเทือนด้วยความถี่ของการรู้แจ้งความสุขและความสงบ จะชดเชยพลังงานเชิงลบของ 10 ล้านคนในระดับที่ต่ำกว่าให้สั่นสะเทือน บุคคลใดก็ตามที่มีการรับรู้ในระดับที่สูงขึ้น และสั่นสะเทือนด้วยความถี่แห่งความสง่างาม และเมื่อจิตวิญญาณบริสุทธิ์ของพวกเขาที่อยู่เหนือร่างกายเป็นหนึ่งเดียวกันทั้งหมด จะทำให้พลังงานเชิงลบของผู้คน 70 ล้านคนในระดับล่างสั่นสะเทือน ผู้ที่บอกคุณว่าสหพันธ์กาแล็กติก หรือสิ่งมีชีวิตชั้นสูงอื่นๆ จะมาช่วยให้คุณรอด คือคนที่โกหก คนที่ขาดความซื่อสัตย์และความเมตตา พวกเขาต้องการให้คุณพึ่งพากองกำลังภายนอกตัวคุณ ดังนั้นคุณจึงต้องทำละครสามมิติที่ให้พลังของคุณต่อไป คนที่บอกว่าคุณไม่ต้องทำอะไรและทุกอย่างจะทำเพื่อคุณนั้นกำลังหลอกคุณ ผู้ที่อ้างว่าทุกคนจะยกระดับขึ้นไปและไม่มีการฝึกฝนวิธีการหรือเครื่องมือที่คุณต้องใช้จะหลงอยู่ในอัตตาของพวกเขา พวกเขาอาจจะขี้เกียจเหมือนกันใครจะไปรู้ คุณมีงานเดียวคือการเพิ่มความถี่ของคุณ คุณต้องทำงานกับตัวเอง ยิ่งคุณมีความรู้สึกที่สูงขึ้น ความรักสุขภาพและความมั่งคั่งก็จะยิ่งดึงดูดมากขึ้น และคุณจะส่งผลกระทบต่อผู้คนมากขึ้น ดังนั้นการยกระดับขึ้นจะเร่งให้ทุกคน คุณต้องส่องกระจกอย่างจริงจังและดูว่าคุณสามารถพบตัวเองอยู่ในนั้นได้หรือไม่ ฝึกฝนตัวเองเพื่อให้ทุกสิ่งที่คุณพูด คิด ทำ หรือกระทำมาจากสถานที่แห่งความรัก ตรวจสอบตัวเองและระดับของคุณอย่างใกล้ชิด ความเห็นอกเห็นใจ เอาใจใส่ ความซื่อสัตย์ ความถูกต้อง ความรัก และท้ายที่สุด การตื่นรู้ ตอนนี้มีผู้คนที่ไม่รู้สึกตัวนับล้าน วิ่งไปมาด้วยความสับสนและหวาดกลัว พวกเขากลัวกระดูกของพวกเขา พวกเขากลัวแทบตาย ความอยู่รอดของพวกเขา และในที่สุด โซนความสะดวกสบายก็ถูกคุกคามถึงแกนกลาง คุณมีความเมตตาต่อพวกเขาหรือไม่ เท่าไหร่ ความซื่อสัตย์ของคุณแนะนำอะไร ช่วยให้พวกเขาลุกขึ้น หรือปล่อยให้พวกเขาต้องทนทุกข์ทรมาน จนกว่าพวกเขาจะตื่น คุณใช้ชีวิตในสิ่งที่คุณเชื่ออย่างแท้จริงแค่ไหน เมื่อคุณดำเนินชีวิตตามความจริงของคุณ คุณทำให้คนอื่นสามารถเข้าถึงความถี่นี้ได้ แต่คุณมีความกล้าหรือไม่ ความรู้สึกที่คุณมีต่อคนอื่น คือวิธีที่คุณจะก้าวขึ้นไป อย่างสง่างามหรือเจ็บปวด การเลื่อนระดับขึ้นจะไม่เกิดขึ้นเป็นเวลานานสำหรับผู้ที่ไม่สนใจผู้อื่น และพวกเขาจะรู้สึกอย่างไร ความเห็นอกเห็นใจ และความซื่อสัตย์ต้องสอดคล้องกับการรู้แจ้ง เมื่อ DNA ที่ทำงานของมนุษยชาติลดลง เหลือเพียง2เกลียว การอุดตันจึงถูกสร้างขึ้น นอกจากนี้สังคมยังถูกล้างสมองให้ยึดระบบความเชื่อบางอย่างที่ไม่รับใช้เรา ผู้หญิงติดอยู่หลังกำแพงอิฐจนไม่ได้รับอนุญาตให้พูด ผู้ชายถูกหล่อหลอมให้ไม่รู้สึกอะไรหรือไม่ยอมรับว่ารู้สึกบางอย่าง ดังนั้นแม้ว่ามิติที่ 5 จะถูกยึดและเข้าถึงได้อย่างสมบูรณ์แล้ว แต่การขึ้นสวรรค์จะไม่เกิดขึ้นในชั่วข้ามคืนสำหรับคนส่วนใหญ่ จงเรียนรู้ที่จะอดทนซึ่งกันและกัน ทำงานกับเงาสะท้อนของคุณในกระจก ดำเนินงานด้วยความซื่อสัตย์จากสถานที่แห่งความจริงใจและความรัก มีความเมตตากรุณาต่อทุกคนและสิ่งที่พวกเขากำลังจะผ่านไป นี่เป็นช่วงเวลาแห่งความพยายามมากที่สุด และคุณทุกคนมีชุดทักษะที่เป็นประโยชน์และเป็นเอกลักษณ์ ซึ่งเปรียบเสมือนชิ้นส่วนของปริศนาอันกว้างใหญ่ เมื่อคุณดูภาพรวม มีความจำเป็นที่คุณทุกคนจะต้องทำงานร่วมกัน และแบ่งปันประสบการณ์ที่จำเป็น ตามหลักการแล้ว คุณจะเข้าถึงมวลวิกฤต เพื่อให้เกิดวิวัฒนาการในการรับรู้อย่างมีสติเพื่อส่วนรวม ละทิ้งอัตตาและเปิดใจให้กับสิ่งมีชีวิตทั้งหมด ภายใต้ผู้สร้างชั้นยอด สิ่งมีชีวิตทั้งหมดได้รับอนุญาต เพราะคุณมีหลายสิ่งที่จะแบ่งปันและสอนซึ่งกันและกัน นี่คือวิธีที่คุณแลกเปลี่ยนข้อมูลร่วมกัน และเปิดใจรับความสามารถในการเข้าถึงจุดสูงสุดใหม่ของการรู้แจ้งและความรัก ขอบคุณข้อความ จากออโรราเร ไรแอน เอกอัครราชทูต สหพันธ์กาแล็กติก ผู้แปล อวยชัยกุลพงศ์ ขอบคุณค่ะ